สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญ ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่าทั้งหลายนะครับ สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันเรื่อง ว่ากันที่เหรียญสองบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสองบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำหรับเหรียญสองบาทนี้ที่ อยากจะมาแนะนำคือเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมมากนะครับ เพราะว่า มีการยกเลิกการผลิตไปแล้วสำหรับเหรียญสองบาทสีเงิน มีการเก็บเข้าคลังซึ่งต่อไปราคาอาจจะสูงครับซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสม เรา มาดูรายละเอียดโดยทั่วไปเลยนะครับ เหรียญสองบาทครับเป็นเหรียญสกุลเงินบาทที่ใช้ในประเทศไทยเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนชนิดราคาสองบาท ด้านหน้าจะเป็นภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช โดยด้านซ้ายจะมีอักษรเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านขวาจะมีอักษรเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้า เรามาดูด้านหลังของเหรียญกันเลยนะครับ ด้านหลังจะเป็นรูป พระบรมบรรพตวัดสะเกศ ราชบวรมหาวิหารนะครับ ด้านซ้ายจะมีอักษรเขียนไว้ว่าประเทศไทยส่วนด้านขวาข้างบนนะครับจะเป็นปีพศที่ผลิตคือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ส่วนด้านล่างสุดจะเป็นเลขสองไทยและเลขสองอาราบิกโดยมีอักษรคำว่าบาทขั้นอยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนด้านส่วนผสมของเหรียญชนิดนี้นะครับ จะเป็นวัสดุจากนิกเกิลบริสุทธิ์นะครับเคลือบเหล็กชนิดคาร์บอนต่ำ มาเพื่อให้ประชาชนได้ แยกความแตกต่างระหว่างเหรียญหนึ่งบาทและเหรียญสองบาทซึ่งเป็นเหรียญที่สะสมมากนะครับ ส่วนราคาเหรียญนี้ซึ่งปัจจุบันตามหน้าเว็บไซต์เราอยู่ที่เหรียญละ ยี่สิบบาทนะครับ ซึ่งต่อไปผมคาดว่าราคาอาจจะสูงขึ้น เพราะว่าเนื่องจาก ทางคลังเขามีการเก็บเรียกคืนเหรียญชนิดนี้แล้วนะครับ ซึ่งปัจจุบันเราเหรียญชนิดนี้ไม่มีใช้แต่จะเป็น ที่มีใช้กันอยู่คือเหรียญสีทอง นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้เราก็มี ได้เนื้อหาสาระกันพอประมาณนะครับถ้า ชอบคลิป ของผมคลิปนี้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe กดแชร์กดติดตามไว้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเหรียญอะไรที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกัน โปรดติดตามนะครับสวัสดีครับ